วน้องพลอยกินนมจุ๊บจุ๊บ พี่ฟาร์มยกขึ้นหน่อย เอ๊ะพี่ฟาร์มป้อนนมน้องพลอยแล้ว จ๊ะอี พี่ฟาร์มสวัสดีครับหน่อยพี่ฟาร์มสวัสดีครับโอ้ น้องพลอยอร่อยไหม จ๊ะอีโอ้โอ ไหนดูน้องพลอยใกล้ๆสิ เอ้าเอ้าจะหมดละจะหมดละอ่ะอร่อยมากเลยหิวหิวหิว หิวหิวหิว เอ้าเอ้า โอ้โอ้จะหมดยัง อ้าวหมดหรือยังลูก ไม่หมดจะอิ่มไหมนะจะอิ่มไหมนะน้องพลอยจะอิ่มไหมนะ หมดยัง หมดแล้วพาน้องไปเดินเล่นนะ พอแล้วมั่งมันจะมีลมลมเข้าท้องท้องอืดลูกน้องฟาร์มพาน้องไปเดินเล่นไป อ้าวน้องฟอยน้องพลอยไม่อิ่มอ่ะไปไปวิ่งกับพี่ฟาร์มไป ไปย่อยก่อนเร็ว น้องพลอย ฮะเอ๋ ไปไหนจะไปไหน จะไปไหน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 